เอาล่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมมันมีขึ้นคำว่าอ่านในเว็บตูนผมด้วยว่ามันคืออะไรนะ ก็คืออ่ะนะ คือมันไม่สามารถอะไรวะเรียกว่าจับภาพได้ ผมก็เลยต้องมารีวิวนะ ผมถ่ายไปแล้ว ผมก็มาดูคลิปตัวเองว่า เอ๊ะ มันทำไม่ได้ มันจับภาพไม่ได้ ก็เป็นทุกอันมั้ง ผมก็ไม่รู้นะ ใครแนะนำจับภาพอ่านนี้แบบนี้ได้นะ เดี๋ยวผมเข้านะคุณเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม เออ นั่นแหละนะ ผมเลยอยากรีวิวเรื่องนี้นะ ผมก็อ่านไป อี พี หนึ่งแล้วนะ ถ้าผมก็ผมก็อยากอ่านแต่มาภาคเอ๊ะมาอ่านให้ทุกคนฟังนะ แต่ผมก็ไม่ได้นะทุกคน อืม ไปโหลดจะได้นะ ในเว็บตูนเนี่ย ไปโหลดมาซะ เขาไม่ได้สปอนอะไรหรอก แค่มารีวิวเฉยๆ เรื่องนี้สนุก สนุกสนุก แต่มีอีกเรื่องนึงที่สนุกกว่า มันก็มีอีกเรื่องนึงที่สนุกนะ นี่เรื่องนี้ ขอโทษทีผมมีพลังพระเจ้านะ โอเค เป็นเรื่องของแฟนตาซี ยังไง อืม เอาให้นะ แฟนตาซีแล้วฮะ แอคชั่นผมก็มี อ่า แอคชั่นอันนั้นหายไปไหนผมมีเรื่องอีกหนึ่งแนะนำให้ นี่ผมอ่านไปหมดแล้ว อ้าว ไม่ขึ้นคำว่าอ่าน แต่ผมอ่านไปหมดแล้วนะ สนุกมากเลยพระเอกกวนก็กวนนะ จะไม่กวน สงสัย อ๋อ ผมลบข้อมูลมันไปนี่หว่า ลืม ผมลบข้อมูล ผมลบข้อมูล ช่วงนี้ลิ้นพัน แต่ช่วงนี้ลิ้นพันนะ แล้วก็แบบเขามาใหม่ๆเลยนี่ใหม่มากเลยดูดิ กุมภาไหมล่ะ ใหม่ไหมล่ะเธอ มุกกันละ ไปหาอ่านกันได้นะ เรื่องนี้ผมเลยสนุกมาก ผู้เล่นขั้นเทพแห่งหอคอยฝึกสอน จริงๆผมอ่านไปหมดแล้ว แต่ผมข้อมูลผมก็เลยเข้ามา มันก็เลยจะไม่มีนะ โอเค ไปหาอ่านได้ พอจบ ไปหาอ่านซะ